สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามานอกสถานที่กันนะ
ใช่ครับ วันนี้เรามาเดินวิลล่าหลังบ้านนะครับ
จะเรียกว่าเดินก็คงไม่ใช่ เพราะว่ามีคนเข็นให้ตลอดเลยนะครับ ไปเลย
ไปดิ เดินไปสิ
พี่ธีร์ปิ๊งปิ๊งหน่อย ปิ๊งปิ๊ง
ถอย
ไม่สนใจพ่อเลย
ถอยถอย
โอ้ลูกมา
ถอยมาเร็ว
เห็นมาเห็นมามาเร็วมาเร็วมาเร็ว ตอนนี้อยู่ไหนแล้วเนี่ย อามี
น้องพีช็อปผ้าเช็ดมือ
เดี๋ยวพาจะเข้ามา
ดูเก่งนะ
เดินไปเลยเข็นตามไปเลย
ดูยิ้มดูยิ้ม ยิ้มเจอพี่ไอซ์ ใครลูกคนนี้ใครครับ คนนี้ใคร คนนี้ใครพี่อะไรลูก พี่อะไรครับ น้ำลายไหลเลย
ยืนเลย
ผมนี่ยืนเลยครับ ผมนี่ยืนเลยครับ
ย้ายมาก็ดีแล้วให้พี่ไอซ์ถ่าย
น้ำยายืดเลย ไปไหนไปไหน
เดี๋ยวจะเข้าวิลล่าแล้วเดี๋ยวจะไปซื้อ เนยทำคุกกี้
ทำไมไม่ไปกัน
อ่ะ
บื้นๆนะ
เข้าเลยลูก อ่ะ โอ้ยอย่าชี้มั่วลูก อ๋อพี่ไอซ์จะซื้อให้ พี่ไอซ์จะซื้อให้เหรอ พ่อไม่ซื้อนะ
เนี่ยเธอก็สอนให้ลูกฉันเสียคน ไปผ่าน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 ลูก
พ่อไม่จ่ายนะลูก
เออเขาเราชนะไหมคะ
คนละครึ่ง
คนละครึ่งไหม หมายถึงขนมเออคนละครึ่ง
ป่ะ
เอา
เอา
เชื่อว่าจะเอาขนมมาเอา โอ้ยดูชี้นู่นชี้นี่ดูดิ
เราชี้ทุกอย่างชี้ทุกอย่าง
อ๋อนมนมนม
อันเน้นๆไหมลูก
เอาอะไรเอาอะไรดี น้องพี่เอาอะไรดีครับ
อันนี้มันสั่งยังไงอะ เฟเรโร่ เฮ้ยมันคือเฟเรโร่มันเป็นรสชาติเฟเรโร่หรือ
มามี
เอา พี่ธีพูดเอาตลอดเวลา
อันนี้ของพี่ธีหรือเปล่านมอ่ะ
พี่ธีเอาอะไรบ้าง
อันนี้มีไหม
มีเน้นเน้นนะเห็นไหมมีเน้นเน้นที่หนูกินทุกวันไง เน้นเน้นเยอะเลย นะมีเน้นเน้นทุกวันเลยนะ อ่ะมามีมาดูเนยหน่อยสิมามีดูเนยหน่อยสิ
เอาตะกร้ามาป่ะ
ป้านุชถือรถเข็นอยู่ พี่ธีเริ่มแบบชี้นู่นชี้นี่จะเอาไม่ได้นะลูกเราไม่สร้างนิสัยนะคะลูก
ซื้ออะไรไป
พี่นุชจะซื้อผักทำสลัดให้เธอกิน ไม่กินเหรอ
ไม่อยาก ให้กินสลัด
เอาไม่อยากกินสลัดโอเคพี่นุชงั้นผ่าน
ซื้อของทำไอ้นี่ให้ลูกดีกว่า finger food
เออ finger food พี่นุชเราทำ finger food ให้ลูกกินกันเนี่ยเอาเคล็ปมาล่อน้องแล้วดูสิ
นี่ มันมาจนมันสั่งไอ้นี้กินได้แล้วเหรอเมื่อกี้ที่รอคือรอนี้อยู่
ลองกินเลย อ๋อ
โอ้ยยืนแล้ว
ดูดูดู
ไม่ได้แต่มันโดนช็อกโกแลตพอแล้ว
อืม บางทีเต้น ได้ยินเสียงเพลง
เป็นไฟเป็นไฟวะ
เป็นไฟเอาไปทอดกินเองก็ดีนะพี่นุช
ไปค่ะ
ฉันเป็นแม่ที่ไม่สามารถกำหนดอะไรชีวิตลูกฉันได้เลย
เอานี่
เนี่ยกินอีกคนหนึ่งแล้วเนี่ยอร่อยกันใหญ่แล้วเนี่ย
เงี้ย ปืน ปืน ปืน
เอา
เอา ครูเขาพูดว่าเอาอีกเหรอ
พูดว่าอะไรนะลูก อีกเหรอลูก
เอา
เอาใหม่ซิพูดใหม่ซิเอาอะไร เอาไหม น้องพี่เอาไหม เอาครับ
เอาอีกพูดสิ
เอาอีกครับ
ยากไป
ก็สอนไว้เดี๋ยวเขาก็พูดได
คือมีโอกาสแค่นี้แล้วนะเพราะที่เหลือจะเป็นช็อกโกแลต
้ นั่นน่ะสิไม่ได้แล้วนะลูก
เฮ้ยระวังข้างหลังนะ
อ่ะน้องพี่ช้อปปิ้งอะไรครับ โอ้เห็นสีสีเห็นสีแดง เขาก็มองแต่เชลข้างล่างนะเพราะว่าตัวคนเล็กนะ
แต่พี่ทีร้องตลอดเวลา
ร้องว่า
จะกินจะเอา เข็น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 ก่อนไปไปไปแล้ว เราเดินทางแล้วนะ เราจะไปกันแล้วนะ ไปเสร็จยังพี่โน้ต
เจอแล้วครับ
ไปจ่ายตังค์หน่อย
รอจ่ายตังค์แล้วกัน
เอารออย่างนี้แหละมา
เออตรงนู้นมันแคบ
มารออย่างนี้มา
ค่ะ
ไหนรถอะ
อะไรของพี่โน้ตวะ อะไรของพี่โน้ตวะ
มาแล้วแบบหารถอีก
มาเดินไปไหนทำไมไม่เอารถไปด้วย อะไรคะ หนูจะเอาอะไรลูก เอากลัว
ตัวอะไรลูก
กลัวลำโพง
ตัวอะไร อ๋อ
โอ้เป็นหุ่นยนต์เหรอ
ถอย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 
ไปเลย
ถอยอะฮะ ถอยถอยเราอะถอยไป
พี่ทีเช็ดปากหน่อยลูก พี่ทีครับ พี่ทีเช็ดปากหน่อยลูก พี่ทีเช็ดปาก
พ่อไป
เงียบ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  เงียบเงียบหน่อย โอ้เฮ้ยพี่ธีเดี๋ยวล้มไม่เอา นั่งดีๆลูก
คิดตังคิดตัง
สวัสดีค่ะ เรียบร้อยแล้วฮะ สวัสดีค่ะ
สวัสดียังลูก
มาผ่านมาผ่านมาผ่านนะ
อ่ะผ่านผ่านผ่าน
ผ่านทางหน่อย เอาผ่านทางผ่านทาง บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
บายพี่ธีเอาขาขึ้นลูก หนูนั่ง
จ่ายตังอ่ะ
เอายังไม่เสร็จ
ไหนใครอยากกลับบ้านยกมือขึ้น
น้องพี่อยากกลับบ้านเหรอลูก
น้องพี่อยากกลับบ้านเหรอ อยากกลับบ้านเลยหรือเกาหัวลูก
น้องพี่ครับ
ใครอยากเดินเล่นยกมือขึ้น
อ้าว <laughs> ยังไงสับสน
เอาไปเดินเล่นแป๊บหนึ่ง5 นาทีลูก
ไปครับ ไปแล้วไปแล้ว ไปจับมือจับมือจับมือ ไป หัวย่า
พี่ทีกลัวย่าเหรอลูก พี่ที พี่กลัวอะไรครับ
น้ำลายไหล ตึงตึง
น้องพีดู happy มากเลยอะ <laughs> สนุกไหมลูก พี่นุช <laughs> จะไปดูเขาดิ
อ่ะจับไว้ ถือไว้นะเดี๋ยวพี่หายนะ
พี่หายนะ
อ่ะดึงดึงตัวเองก็ได้ โอเคโอเค
อ๋ออาจูงกันเองไงเนาะ เอาเฮ้ยระวังระวังเขาเหยียบเชือกพี่นุชเดี๋ยวล้ม น้องพีไม่เอาลูกวันนี้มา
ทีมอ่ะ
แปะเร็วแปะแปะ
กลัว กลัว
เร็วแปะเร็วแปะเร็ว แปะ แปะ
อ้าวทำไมอ่ะเอาแปะพ่อแปะพ่อ แปะพ่อหน่อย
ไม่ต้องกลัวลูก
แปะเร็วแปะเร็ว
หนูแต่งตัวมิดชิดขนาดนี้แล้วหนูกลัวอะไร
แปะ ไม่อุ้มไม่อุ้ม
อ้าวมามีเองมามีเอง กินไม่ได้ค่ะ พี่ที แต่ให้มันมีถ่ายรูปหน่อยสิ พี่ที น้องพี
ได้แล้วได้ลูกบอลแล้ว happy แล้ว
โอ้ happy มาก
เฮ้ย อ่ะเอาไปให้พี่ทีเอาไปให้หมามีหน่อย ลูกบอลเอาไปให้หมามี
อ่ะหนูเตะสิลูก อ่ะน้องพี่เตะเลยป๊อก
โอ
เก่งอ่ะวิ่งอีกแล้วเตะ
้
เตะ
เตะอีก
โอ้โหรักมาก อ่ะเตะเตะให้พี่ตีเตะให้พี่เตะเลยเตะตุ้มเลย เตะนี่แน่อ่ะพี่ไปเก็บ
นี่อ่ะพี่ทีเตะแล้วพี่ทีเตะแล้ว เตะ
อ้าว
น้องพี เอาเตะหน่อยเตะหน่อยเตะหน่อย
อ่ะน้องพี่วางน้องพี่วางเตะเลย เอาเตะเอาพี่ทีเตะเอาน้องพี่เตะ
เอ้ ย
น้องพี่ลูกบอลเขาเอาไว้เตะลงไม่ใช่เอาไว้อมอ่ะเตะแล้วเตะ เตะอ่ะเตะอีกเตะเตะ เตะเตะละ อ่ะเตะละ โอ้โหรักมาก
โอ้สิบสะ <laughs> เอาเฮ้ยเฮ้ยแทะลูกบอลแล้วทีละ เอาเตะก่อนเตะเตะให้พี่ทีด้วยเตะพี่ทีรออยู่
เอาวาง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 เตะแล้วเตะอ่ะพี่ทีเตะพี่ทีเตะ
เตะเอ้ย
ไม่เอาไม่กินสิลูก ไม่เอาไม่เอาเข้าปาก อ่ะเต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 ะแล้วเตะเตะ เตะ อ่ะพี่ทีวิ่งไปเตะแล้ว
อ่ะเตะเตะเตะพ่อเตะ
พี่ทีเตะ
โอ้ย
เอาอีกคนนึงละเอาวางวางวางแล้วเตะวางแล้วเตะ
เตะเอ๊ะ เอาแล้ว
อ่ะยายเตะมาเร็ว
เปลี่ยนไปเล่นแคร์บอลอะไรอย่างเงี้ย
หนูกินอะไรอ่ะลูกไม่เอาไม่เอา
อ่ะ
เตะ อันนี้เตะเตะ
อันนี้เตะมาเตะมาให้พ่อ
เตะ
อ่ะชุชุ
อ่ะน้องพี่เตะเลยน้องพี่เตะเตะ
นี
อ่ะมามีเตะด้วย
่ ชุ ชุโอ้อะชุ ชุ ชุ เอ้ย ไอ้จับ ล็อกหลบเตะคืน
กินแต่หนังยางอะไรเลยลูก อุ้ยอุ้ยขี้หมาเปล่า ขี้หมา
ล้างมือกลับบ้านไปกลับบ้าน
ลูกจับขี้หมาลูก มีพี่มีจับมือน้องไว้จับมือน้องไว้มีพี่มีทิชชู่แอลกอฮอล์
โอ้ยดูน้องพี
พี่ไอก็จับไปนะเนี่ย พี่ไอเอามือมาด้วย
น้องพีตกใจมากดูน้องพีเว้ยเอ้าทำไมยางตกพื้นนะ
ขี้หมาขี้หมา ขี้หมาแห้ง
โอ้โหเปียก
พี่ไอเอาไป
เช็ดเช็ด เฮ้ย
น้องพี น้องพี จะบอกให้พ่อถือแก้วน้องพีมันคือขี้หมาจริงลูกแบบนี้ไม่ได้โกหก ไม่ได้ ลูกฉันจับขี้หมา ลูกฉันจับขี้หมาเป็นของเล่นเลยเอาไงดีเธอ
หมา
เดี๋ยวเขาเอาเข้าปาก
ใช่
หลังจากเหยียบขี้หมาแล้วก็ต้องเช็ดมือแล้วกลับบ้านเลยนะฮะ ไม่ใช่เหยียบสิหยิบขี้หมา
หยิบ น้องพีถ้าเมื่อกี้เผลอคือเอาเข้าปากใช่ไหม
แง่ล่ะ
ไป
แม่ใจจะวายอะ
ที่ปะที่
กลับบ้านเลยลูก นั่งประจำที่เอา แพ้บอลอีกแล้วแต่บอลเช็ดแล้วนะครับอันนี้
พี่ไอน่าจะแบบนั่งแท็กซี่มา แต่ไลน์ ก็เปิดเพลงมิวสิก
อ่ะพี่คิมเอาไว้